Boom! Big reveal. I'm a pickle. What do you think about that? Turn myself into a pickle. Wubba lubba.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกันในเกม Roblox เหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาเล่นแบบ EVADE นะคะ แล้วเราก็มีคนมาเล่นด้วยค่ะ ชื่อ
ลูกการกา
ทุกคนเพื่อนเราเองนะคะ วันนี้เรามาเล่นแบบ EVADE กันค่ะ โย
เย่เย่เย่
เดี๋ยวผู้การจอยเราตามนะ มาทุกคน
เย่
โอ้ยจะเจอแองกี้มันทีไหมเนี่ย มาดูกัน อุ๊ย อันนี้แบบอะไรอ่ะ อุ๊ย อันนี้มัน <laughs> อันนี้สุสานใต้ดินนะคะ <coughs> นี่คือสุสานใต้ดิน เราไปเริ่มเล่นกันเลยไหมผู้กัน
ยังขอเข้าก่อน
โอเค เน็ตเข้าหรือยังจ๊ะ
อีกแป๊บนึงก็น่าจะได้แล้ว
โอเค ทุกคนเรามาดูตรงสินค้ากันค่ะ เราก็
อืมไม่สุดไม่สุดสุดไป
ไปเริ่มเล่นกันหรือยัง
ยังยังบอยว่าเดี๋ยวมันจะเข้ามาอีกรอบหนึ่งแล้วก็เอเน็ตอะ
โอเคจ้า ตอนนี้นะคะทุกคน
ก่อนเข้ามาดูตรงโซนสินค้าก่อนเลย
โอเคจ้า ระหว่างรอเพื่อนนะคะ ก็มาดูสินค้ารอค่ะ อุ้ยสินค้าประจำวันนี้น่าเล่นจังเลย น่าเล่นจริงไม่ใช่ โอ้โห โอ้ยฉันใช้อันนี้ซะฉันไม่เอาแล้ว ทุกคนตอนนี้เราเวลสามสิบสี่แล้ว
เรื่องสามสี่แล้วเหรอ
เข้ายังจ๊ะ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
โอเคเข้าไปเล่นแล้วนะ
จ้ะมาวิวัวแดง
เขาเรียกว่าตัวนั้นไม่ใช่เหรอ ตัวสตรอเบอรี่ไม่ใช่เหรอ อุ้ยเกิดที่เดียวกันด้วย ไป ไปกัน ไป
ด่านมืดมาก
ทางไหนเนี่ย เจเจ
ตอนไหนก็ไม่รู้นะ เออเออไปทางไหนดีมาทางนี้มา
มันก็แล้วกัน แค่อย่าตุยก็พอนะ
เกือบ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 แล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบอะไรอ่ะ
อ๋อมันมันมันล่องหนเหรอเออ นี่เขาตั้งชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยอ่ะ
อ๋อ มันเข้าไปไม่ได้หรอ
นี่ไงตามมาไป
ว้าย ว้ายปลาดุก อือ อุ้ยช่วยหน่อย เข้ามาก็ตุยเลย
ตรงไหนตรงไหน
ตรงนี้จ้า ว้ายช่วยหน่อยชุบหน่อยนะ
แบบไม่ทันขอโทษโทษ อุ้ยไม่ทันอีกแล้วอ่ะมัน
ชุบเลยผีผีเอ้ย ช้างแดงช้างแดงอ้าว
I'm Sal.
ช้างแดง
I can do this job.
ช้าง แดง
I won't fail like all my previous jobs.
ไปลงมา
วาย
ไปไหน
เพิ่งรู้ว่าตรงนี้มันมีอันนี้
โอ้ย
<laughs> เพิ่งรู้เราไม่เก่งไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูเธอเอง
เยอะ
เก่งใจ
I'm Sal.
อ้าว โอกาสตุยอ่ะ
I can do this job.
หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแบบช็อต feel มาก
ซิลเวอร์
เจ๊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 
ด่านมันมืดมากเลยอ่ะ
มืดมาก
เอออยากรู้ว่ากัน
เอ๊ะเกิดที่เดียวกันไหม
มันชื่อตัวที่มากินนะเราต้องมาดู
เราไม่ได้เกิดที่เดียวกัน อุ๊ย
วันเกิด
อุ๊ยเจอกัน แต่แต่นะนะ
เออคนนี้แบบเสื้อญี่ปุ่นเออ
โอ้เจ๊ทางนู้นตันเหรอ
คือแบบจะเจอแองกี้มันทีไหมวันนี้มาดูนะคะ
จะมีรอบพิเศษไหมจ๊ะ ถามก่อน
เราจะ ไปตรงกลาง
ว้าวว้าวว้า
อยากให้เจอด่านที่มันเหินฟ้าได้
ว พวกกันตรงไหนมีแบบอุ้ยรอบพิเศษด้วยอะไรอะแองกี้มันทีเหรอ
โอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่แต่มันเป็นอะไรอะ มองไม่เห็น
โอ้ ที่มืดเลยยังมองไม่เห็นอีก เหนื่อยใจว้ายเกือบตุยแล้วเรา พวกกันตรงไหนที่เราแบบกระโดดลงไปแล้วเกือบตุยอ่ะบอกด้วยนะเราไม่ค่อยเล่นแบบสุสานใต้ดิน
แล้วก็เราเคยเล่นอยู่แค่สองสามครั้งเองด่านนี้เขาไม่ค่อยเลือกกัน
อืมเอ้า คนตุยเย่เร็วจังเลย เฮ้ยเฮ้ยไปชุบกันเราหิวตัง ว้ายมันอยู่ด้านหลังอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
ว้ายจะตุยอือหือตุยตั้งแต่ตอนแรกเลยอ่ะ เออ
โอ้เรามันจะเขาไม่ได้อะดิ
เจฉันเพิ่งรู้ว่าตรงนั้น แล้วเพื่อนที่ฉันมาชุบด้วยเขาก็ตุยเย่
เขาไม่ตุยอ่ะเขาแบบเขาแบบล้มอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ฮะล้มจริงๆเหรอใครมาช่วยไม่ได้แล้ว
เออล้ม เออใช่ ไม่น่าอยู่ตาย
ตอนนี้ตังเหลือเก้าสิบแปด
ก็เหลือ ไม่รู้กี่บาทโอ้คนนี้นั่งชิวเกิน
ใครอะ ขอดูหน่อย
น่ะ
อ๋อคนที่เขานั่ อยู่ในอันนี้เหรอ
เฮ้ย ว้ามาเลยอ่ะ
เรามาดูคู่กันกัน โอ้คู่กัน
ว้ามาเลยอ่ะใครจะไปรอดวะขนาดนั้น
ทุกคน
เอ๊ะคนชุบเราด้วย
เออ
I'm Pickle Rick! I'm Pickle Rick!
เอ อว่าแล้
แบบมันมองแทบไม่เห็นเลยอ่ะ
ว โอ้
อย่างเดียวคือไอ้ที่มันกรีด
เหรอ
ใช่มันน่ากลัวใช่ไหม
ทุกคนรู้ไหมว่าวันพรุ่งนี้วันอะไรอ่ะ วันศุกร์วันพรุ่งนี้โรงเรียนเราอ่ะเขาจะพาเราแบบไปแห่เทียนพรรษาจ้า
โอ้ย
ฮะเล่นรอบใหม่แล้วเหรอ รอบใหม่แล้วเหรออ๋อยัง
ยังยังไม่เริ่มมา
เสียดายออกัสไม่ได้เล่นด้วยออกัสเพื่อนอีกคนของเรานะคะทุกคน
นอนแล้วโฟกัสเป็นคนนอนเร็วไป
พ่อกันต้องตื่นเช้าเพราะออกัสอยู่สันติสุข เสียดายทุกคนออกัสทุกคนไม่ได้รู้จักออกัสเลยวันนี้รู้จักแต่คู่กัน อยู่ป สี่ทับหนึ่งกับเรานะคะ
เฮ้ยไอ้ก้า
อุ้ย ตุยแล้วเหรอเล่นโหมดอื่นๆไหมอ่ะ
หมดเลยอ่ะไม่เอาดีกว่าเล่นแบบนี้แหละบอร์ดเนี้ย
ตัวแปรของเกมด้วยเซิร์ฟเวอร์ที่ใหญ่กว่าสนุกดี
อุ้ยยังมีคนรอดอยู่เลยอ่ะขวัญ
ใช่มีคนรอดอยู่ <coughs> แค่สองคนเอง
เขาแบบกำลังเดินบนไปบนมาในเขาหมดอะแบบผมมองแทบไม่เห็นเลย
ขอให้เลือกด่านเธอสาธุ
คือแบบขอด่านดีๆอะพวกด่านทะเลทรายอะเหินง่ายดี
เราเหินไม่เก่งอะเธอ เขาเรียกว่าด่านอะไรอะที่มันเป็นที่มันเป็นด่านกล่องอะ
น้องของเล่นมา หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
เลือกแบบเลือกแบบ เลือกด่าน
เลิกด่านเลิกด่าน
เลือกเถอะเย้ เลือกด่าน เอาเครื่องอันนี้ดีกว่าเครื่องอะไรอะ อันนี้แหละ
มันไออะไรอ่ะ
โอ้ตัด
แล้วถ้าสัก ขวัญรู้ไหมว่าถ้าเวลาเราไม่เลือกด่านสักด่านหนึ่งมันจะมันจะแรนดอมของมันเอง มันจะเลือกด่านไหนสักด่าน
อืม
คือทุกด่านในนี้ที่เราชอบอะชอบเหินหมดเลยยกเว้นด่านแถบรูเพราะว่า ยาก
แถบลุงมันพอได้อยู่เนาะ ใช่ไหม
แต่ว่ามันแบบมันไม่มีที่ให้เหินเลยไง
มันไม่มีที่เหินเจก็อยากเหินเนาะ
ขวัญตอนแรกว่าจะเอาปาดมาเล่นด้วยนะแต่อยู่ดีปาดก็ออกเกมไปเลย
เราเหินไม่เป็น อ๋อทุกคนอดอดรู้จักปาดเลยนะคะ เดี๋ยวนี้เราเพื่อนเยอะ
แบบกำลังเล่นสงครามเล่น ออกไปเลย
เสียดายเนาะทุกคนอดรู้จักแบบรู้จักทุกคนที่เป็นเพื่อนเราอะ อดรู้จัก
เอากัดเข้ากล้อง กลเนาะ
ใช่แล้วก็ปราดแต่เราไม่มีชื่อปราดหรือว่ามีมีชื่อเปล่า เออดินแดนด้วยแต่ดินแดนไม่มีลายจ้า
มีมีขวัญมีอยู่
ใช่ไหมอะดินแดนไม่มีลาย
เรียนไม่มีลาย เรียนไม่มีลาย
ทุกคนเขาไปเป็นเดอะหมุนกันน่ะ อิจฉาเขาเป็นเดอะหมุนได้
ยังมันรอเลย
<coughs>
Never back down, never what?
เคยเห็นคนใช้โปรหรือเปล่า
คนนี้เขาไม่สนใจเลย อุ้ยขวัญเราเพิ่งรู้ว่าเราใช้วงแหวนนี้เหมือนกันเลย
ว้าวว้าวว้าวเอ้าล่ามโซ่เราหายอ่ะลืมใส่อ่ะ
เราไม่ได้ใส่อะเราแบบเรารู้สึกว่ามันลกตา
แต่เราใส่นะจ๊ะ เจ๊มีท่านั่งไหมเรานั่งทาง
เขาเปิดภารกิจเลย
เรานั่งข้างกันตรงเนี้ย มีท่านั่งไหม
Never back down, never what?
มีมี มีอยู่แล้วเป็นท่าแรกที่เราซื้อเลย
เหรอ เราหิวตังไหมอ่ะ
Never back down, never what?
โอ้มีเพื่อนแย่งชุบ
ขวัญถ้าขวัญอยากได้ตังค์เยอะขวัญจะลองทำภารกิจประจำวัน
เราไม่เคยทำ
Never back down, never what?
อีอี <laughs>
แล้วก็ไม่เคยทำเสร็จสักอันเลย โอ้เขาเหินเก่งเกินคนเนี้ย
จริง จริงอุ๊ยหิวตังขอไปช่วยเพื่อนก่อน
เราควรไปชุบเขาไหมอะ
ละแป๊บ
Myself into a pickle, Morty! Boom! Big reveal. I'm a pickle.
เอาอิจฉาเขาว่าเขาแอบชุบอะ เป็นเดอะหมุนกันดีไหมเพื่อน ว้าวเดอะหมุน
Into a pickle.
ลงไหมไปลงไหมขวัญข้าวจะลงไหมมาดูกัน
Turn myself into a
โอเค เราจะไม่เป็นเดอะหมุนแล้วนะคะเราขอซุปเพื่อนแป๊บหิวตัง
ถ้าขวัญข้าวล้มเหมือนกัน
ซุปตรงนี้แหละ
ขวัญต่อ
เอ้าออกทำไมอ่ะช็อตฟิลเวอร์
ไม่ค่อย เออสกิลโอ้โหคนนี้ก็ เหินเกิน
Never back down, never what?
Myself into a pickle, Morty!
ว้าย เกือบตุยแย่
Yeah, I want it louder though.
อ้าเออ
Never back down, never what?
อืม ร้องไห้
Never back down, never what?
Turn myself into a pickle, Morty!
ไม่ใช่
Big reveal. I'm a pickle.
เรากดเราไม่ได้กดแปดแต่เราไปกดชุบ
อ๋อ
Never back down, never what?
อุ๊ย ทำไมเจ๊โดนแบกก่อนนะ
นี่คือแบบเหมือนเก่ง
ฉันตุยก่อนนะ
เออขวัญเดี๋ยวเราเรา
เย้เพื่อนมาชุบแล้วเพื่อนมาชุบเพื่อนมาชุบ เอ้าผู้หาย
ว้าวว้าวเพื่อนเราโดนจึงกดไปแล้ว
Never back down, never what?
ไปเจ๊ไปที่ เดิม
Yeah, I want it louder though.
อ้ายผี
Never back down, never what?
มาผีมาอ้า
Never give up. Never back down, never what?
อุ้ยจะตุยจะตุยอือ อือเอ้ยอ้าย ตุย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  ใครอ่ะ
ขวัญรอบนี้โหดเกิน
เจ๊รีบวิ่งไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกัน
Into a pickle, Morty!
แล้วมีอะไรให้เราช่วยเดี๋ยวเจอ
Pickle. What do you think about that?
กัน
Turn myself.
ผีอ่ะ อยากเป็นเน็กบอทบ้างแต่มันต้องใช้แบบ
เออมีคนชุบเราแล้วมีคนชุบเราแล้ว
โห อยากเป็นเน็กบอทอ่ะ
จะชุบกี่โมงคะพี่ หนูก็จะตายแล้วนะ
ให้ช่วยไหม
โอ้ โหกูชุบไม่ทันอ่ะ
ให้ไปช่วยไหม
เข้าเลย ไม่เป็นไรไม่แล้ว
อุ้ย ตาใหม่พอดีเลยอะผู้กันอย่างโชคดีอะทุกคน
เข้าไม่ ตายตอนจบเลยอุ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวฉันได้ร้อยแปดสิบสองบาทจากที่ฉันมีตังค์แค่นิดเดียวฉันก็มีตังค์เยอะขึ้นมาโอ้โห
ของเขารู้สึกแบบดีใจมาก
ก็ครั้งหนึ่งอะเราเล่นได้แค่ตังค์เก้าสิบแปดสิบเอง รอบนี้ได้เป็นร้อยกว่าเลยนะ เราหิวตังค์เฉยๆอะ
คนเล่นหวังกันหมดนะ
มาเล่นรถกันชนกัน
ขวัญเลเวลยี่ห้าขึ้นหรอ
ทุกคนมาดูผีกันค่ะว่าผีมันจะเกิดเมื่อไหร่ ว้ายผีเกิดแล้วเราเวลขึ้นแค่หนึ่งเอง
แล้ว
ตอนนี้สามสี่เธอเท่าไหร่เหรอ อุ้ย
เราเหรอห้าสิบ
ว้าวอย่างดี อุ้ยเพื่อนติดอันนี้ด้วยสปีดแพด
อยากไปนะแต่ว่า
อู้ไม่มีผีเลยด้านล่าง
ข้าวระวังโดนตัวเรยานอนะ
ว้าวเธอ ว้าวว้าว
อะไรหรอ
ฉันฉันได้ตังค์แล้วฉันขึ้นไม่ได้อะเธออยากรู้ว่าทำไมเขาขึ้นได้
อุ้ยทำไมฉันถึงทำไมได้ ก็เกิด
speed pad อุ้ย
ก็ฉัน
หิวตังค์อะแต่ไม่กล้าลงไป อยากลองเป็นเดอะหมุนอะ ลองได้ไหมอะ มาเป็นเดอะหมุนกันจ้า ว้าวมันก็รู้ว่าทำไมเขาถึงชอบเดอะหมุนกัน เราก็ว่าเนาะ อยากรู้ว่าทำไมเน็กบอทไม่ไปทางที่เราชอบไปกัน ว้าย เน็กบอทค่ะ เจ๊ช่วยหน่อย
ก็แป๊บขอชุบตรงนี้ก่อน
ห้ามกดชุบนะห้ามกดชุบ
เออเดี๋ยวไปกดแบกก่อน
ห้ามกดชุบอ้าวมีคนชุบแล้วอ่ะ
ขอชุบตรงนี้แป๊บ
ไม่เป็นไรมีคนชุบแล้วไม่เป็นไรเกรงใจ
ขอชุบตรงนี้แป๊บ
อ้ายคนเหินเก่ง เก่งมาก
อุ้ยอะไรเนี่ยไอ้
เจ๊ลองผีขึ้นไปนะ อีกกี่ปีอีกกี่ชาติเจ้าจะชุบข้าได้ตุ้ย ยัง
ตุ้ยเหรอ
ยังยังยัง เพื่อนเขาอะลงน้ำ เขาบอกว่าลงน้ำแล้วมันจะตุยไง <coughs> ไม่จะชุบกี่ปีจะชุบ ไม่ต้องมาชุบแล้วมั้ง <coughs> กี่ปีจะชุบ สาบานได้เลยเมื่อไหร่จะชุบอู้อู ไป ทางอ้อม ว้าย
เอ บี ซี
ใคร เอ บีซีอ่ะ
โดนเกมหรอคะ
เจ
ขวัญข้าวสรุปเป็นไงบ้าง
เราเราจะไม่ชุบเพื่อนอีกแล้ว เราเข็ดแล้ว
ขวัญข้าวตายเหรอ
ยัง
รอดอยู่เหรอ
รอดอยู่เพื่อนเขาชุบแล้ว แต่เราจะไม่ชุบเพื่อนเขาอีกเลยเพราะชุบแล้วยิ่งตุยกว่าเดิมอีก อ
ใชื
ม่ ใครตุยอ่ะ อุ้ยเจ๊ผีมาผีมา อ้ายอีลองมาทันอย่ามาล้อเล่นกับเดอะมุนอุ้ยไปช่วยเพื่อนก่อน
วางไม่ทันนะคะ จะวางอุปสรรคแต่วางไม่ทันนะคะ
ไม่ทันจะชุบเพื่อน มาชุบเพื่อนเราก่อนค่ะ เราจะไม่ชุบใครนอกจากเพื่อนเราอย่ามาแย่งเราซุปนะผู้ โอเค
เออ ตายตอนจบอีกแล้ว
<coughs> ทำไมผู้กันชอบโชคดีจัง อุ้ยได้ตังค์ร้อยแปดสิบเอ็ดตังค์ร้อยแปดสิบเอ็ดโยโย่
ตายตอนจบอ่ะ
อืม เกือบตกอ้า อืมมัน
เหมือนเข้าอยู่ข้าง
เฮ้ยกระโดดกระโดดเฮ้ยกระโดดกระโดด กระโดด
พรุ่งนี้คือเราจะได้เรียนศิลปะแล้วคืองานยังไม่เสร็จเออเลิศปื๊ด
กระโดดสิ ทำไมมันกระโดดไม่ขึ้นเย้ขึ้นแล้วผู้
ไม่แถว
ผู้การเราถึงด้านบนแล้วว้าย
ขวัญมาดูกันว่ามันจะเป็นรอบอะไรรอบพิเศษเขาเนี่ย
เออเราตกลงมาเราอุตส่าห์มีด้านบน ไม่มีการวิ่งจริงๆเนาะ
วางก่อนขอวาง
ไม่มีการวิ่งจริงๆเนาะไม่มีการวิ่งจริงๆเนาะเนี่ย
แต่มันก็โอ๊ยทำไมของเรามันวิ่งเร็วอ่ะ
คือไม่มีการวิ่งก็คือมันจะวิ่งให้เราเร็วๆไง <coughs> อยากหัวเราะให้เดมุน
เราวิ่งแค่ยี่สิบเก้าเองอ่ะ
เราไม่ใช่ยี่สิบเก้า
แต่ตอนตอนออกตัวมันเร็วมากเลย
ว้ายเอ้ยกระโดดไม่ถึงอ่ะ อุ้ยโบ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 หนึ่งตัวไอ้ลนลนลนเออ เราหล่นอ่ะ ไม่ว่าเราใช่ไหมไอ้โบโบ โบโบไอ้ไอ้ไอ้โบโบไอ้โบโบ โอเค เรายังไม่ตุ้ยแต่ขึ้นยังบ่ได้ ตุ้ย
เออคือถ้าหมดรอบนี้คือก็คือเราก็เลือกด่าน ก็คือขอให้ได้ด่านดีๆ
เฮ้ยเลือกได้เหรอ โอ้หล่นอีกแล้ว
เออถ้าหมดรอบเนี้ย
สาบานได้เลยไม่เลยอยากไล่ลาลู ขอให้เลือกได้แมปดีๆเฮ้อะ
เราคือแบบอยากได้แบบสะอาดอะ
ว้าย ว้ายว้าย
หาง่าย
อะแบบขอทะเลทรายเออ
เอาได้ได้สองได้สองได้สุด
กำลังวิ่งไปหานะจ๊ะเพื่อน เจ๊คือแบบ
เรา อุ้ย
อุ๊ยเพื่อนตาย
เข้ามานี่ตกใจ
ไปช่วยแป๊บ
คือเราไม่กล้าไปยืนช่วยเลยรอบพิเศษรอบเนี้ย
แต่เราก็
แล้ววันนี้เรามาโอ้ไอโบโบ โบโบ
โอ้เดี๋ยววิ่งหนีสิไม่ทำทีเหมือนเราไม่มีเห็นไหม ตุยเลยอ่ะ อุ้ยน่ะ อุตส่าห์มาซุบ มาช่วยหน่อยเพื่อน
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่แน่ ไม่เห็นฉันแล้วไง
ว่าเห็นแล้วเห็นแล้วเราไม่กล้าลงไปแล้วสิ
ไม่เป็นไรผียังไม่อยู่เดี๋ยวดูให้ ผียังไม่มา แมวเจ๊สองทางเลย เดี๋ยวจะไปซุปเพื่อนต่อเราหิวตังอ้ายผีมาอ้ายผีมา
เออแตก
แตกเลยเหรอ
คือ
อ้ายอ้ายโบโบมา
เออมีความ
เธอทำอะไรอ่ะ
หืม
เธอเจ๊ทำอะไร คือเจ๊อยู่ไหน ถามก่อน
ฮะ
อ้ายจะตุยจะตุยอ้ายอ้ายอ้ายจะตุยสอนชุบห้าวิหน่อย
ฮะ
สอนชุบห้าวิหน่อยมาเน่จะไหนไปสาย โอ้โอ้หน่อ ตกเลยเดี๋ย ช่วยกันเรา
พรุ่งนี้คือโรงเรียนจะพาไปแบบ
ให้เราเดินไป
เออ
มาเร็ว อุ้ย
หนึ่ง
อุ้ย
อ่า
เลือกผ่านแล้วเออ
เราได้กี่บาทเนี่ย เราได้สองร้อยสามสิบสี่บาท
เราได้สองร้อยเจ็ดสิบสอง อุ้ย
สวัสดีค่ะ
แต่ขอโทษนะจบคลิปแล้วว่าทุกคนเจอกันคลิปใหม่แล้วบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายแล้วเพื่อน
บ๊ายบาย
ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ